สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้ก็พลอยก็มาที่เมโทรโพลิแทนคลินิกอีกแล้วนะคะ ก็คือมาฉีด fat นะคะลดแก้มช่วงนี้นะคะ ก็คือตอนนี้อยู่กับคุณหมอลิลลี่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ คุณหมอลิลลี่ก็ฝากนะคะ เรียกว่าเป็นแคมเปญเนาะสุดพิเศษสำหรับ อะไรเรียกว่าอะไรดีเป็นผู้ติดตามของพลอยแล้วกันเนาะที่แบบว่าติดตามเรื่องความสวยงามอะไรอย่างนี้
ใช่
ก็วันนี้มีแคมเปญพิเศษนะคะ ก็คือเรียกว่าเป็นแคมเปญสวยเป๊ะแบบพลอยนั่นเองก็คือจะจากปกติราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะคุณหมอ คุณหมอก็ลดให้เหลือเพียง
ใช่
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งใน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็มีทั้งโบท็อกหน้า V-shape นะคะ ใช้เป็นของอเมริกาอย่างเดียวเท่านั้น ห้าสิบ unit นะคะ แล้วก็มี fat หน้าเรียวนะคะ ก็คือลดไขมันใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช
ทั้งห่น้าเลยไม่จำกัดใช่ไหมคะ สุดยอดมาก
ใช่
และอีกสุดท้ายเนี่ยค่ะ ก็คือ Ultra Deep นะคะ ตัวนี้จะเป็นผักวิตามินให้อาหารผิวไปอีกด้วยนะคะ โคตรคุ้มเลยค่ะนะคะ
โอเค
ก็คือถ้าใครนะคะสนใจก็สามารถติดต่อทางเพจของคลินิกได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยก็จะทิ้งรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้เนาะ แล้วก็ ยังมีคนถามมาเรื่อยๆค่ะคุณหมอว่าถ้าทำตรงนี้แล้วเนี่ยคางจำเป็นไหมที่จะต้องเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแต่คนนะแล้วแต่รูปหน้าอย่างพลอยเนี่ยคางมีอยู่แล้วแต่บางคนคางสั้น
ค่ะ
โดยโดยปกติมันจะมี ratio ของมันก็คือเราวัดจากเอ่อริมฝีปากบนจนถึงใต้จมูกกับริมฝีปากล่างจนถึงคางตรงเนี้ยตรงปากล่างจนถึงคางควรจะเป็นสองเท่าของปากบนถึงจมูก
ค่ะ
ก็ลองวัดดูแล้วกันถ้าเกิดใครสั้นกว่านี้ก็มาเติมเถอะค่ะแต่ถ้าเกิดใครไม่สั้นก็อาจจะมาดูเป็นลายๆเติมแล้วจะสวยหรือเปล่า
เนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าหน้าเรียวลงไปแล้วมันก็อาจจะพอดีไม่ต้องแบบว่าเติมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็ถ้าสมมุติว่ามาทำมาทำตรงนี้ปุ๊บเป็นทำแคมเปญนี้แล้วเนี่ยอยากจะฟิลเลอร์คางไปด้วย จะมีราคาพิเศษหรือว่าส่วนลดอะไรไหมคะคุณหมอถ้าทำพร้อมกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เออฟิลเลอร์ก็จะมีราคาพิเศษอะค่ะจากปกติหลอด
คนที่อยากทำได้จะต้อง ต้องได้ราคาพิเศษแน่ๆ
ใช่ก็ถ้าเกิดเป็นจูวีเดิร์มวอลูมาค่ะจากปกติเอ่อหลอดละสองหมื่นนะคะจะลดเหลือเออหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
ค่ะ โหลดเยอะมากลดเกือบครึ่งเลยนะคะ ก็แบบน่าสนใจมาก
ใช่ต้องย้ำว่าเป็นจูวีเดิร์มวอลูมานะคะไม่ใช่จูวีเดิร์มอัลตร้าหรืออัลตร้าพัทธรรมดา
เลิศมาก ใช่ คือแล้วอ่ะแล้วก็มีอีกคำถามยอดฮิตอยู่ได้นานไหมคะคุณหมอฟิลเลอร์
ก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่เขาเคลมว่าอยู่ได้นานตั้งแต่ปีครึ่งถึงสองปีอะค่ะวอลูมาแล้วก็ฉีดไปสามารถเพิ่ม
อ่ะค่ะ
volume ได้มากกว่าปกติ
เลิศมาก แล้วก็ย่อยสลายได้แน่นอน ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะปลอดภัยแน่นอนนะคะที่นี่รับประกันค่ะ วันนี้ก็พลอยกับคุณหมอลิลลี่ลาไปก่อนเดี๋ยวต้องไปฉีดหน้าแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ